สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ น้ำนมถั่วเหลืองผสมข้าวโพดตรา BSC คอนซอย ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมสุดยอดนมตุ๋นสูตรเด็ดระดับตำนาน 80 ปีห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่มาเก๊าเมืองที่มีอาหารสตรีทฟู้ดมากมายและเมนูที่พลาดไม่ได้ของที่นี่ก็คือนมตุ๋นนั่นเองครับ
ใช่
ไม่เอา
ใช่เลย
ผมไม่กินวัว
วัวหัน
ผมไม่กินวัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอาไปนู่นต่อดีกว่าทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยว ร้านนี้คุณผู้ชมจะชวนคุณนิรุตมาทานคุณผู้ชมมาทานที่นี่
ผมไม่ทานเนื้อวัว
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เป็นนม
ก็นมที่ไหนก็มีอ่ะ
นมที่ไหนก็มีแต่นมที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นที่นี่เป็นนมตุ๋นคุณผู้ชมครับนี่
พูดผิดเปล่าเขามีแต่ไข่ตุ๋น
นมตุ๋นไข่ตุ๋น
เขามีแต่ไข่ตุ๋น
นี่ที่จะบอกว่าไข่ตุ๋นใช่คล้ายกันมากตุ๋นนมกว่าให้มันเป็นเหมือนเต้าหวยคุณผู้ชม
ฝรั่งเรียกโยเกิร์ตแล้วเปล่า
โยเกิร์ตนั้นมีเปรี้ยวๆเป็นการหมักเพื่อให้มันขึ้นรูปไล่น้ำนี่คนละอย่างนี่คือการใช้ความร้อนค่อยๆไล่เขาออกไปเรื่อยๆให้น้ำออกไปเหลือแต่นม
อ๋อ โอ้โห ให้น้ำออกไป โอ้โห
ข้นๆไว้ เป็นคัสตาร์ดแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห
ร้านนี้ชื่อว่าร้านหยี่ซนเปิดมาแค่
8 ปีเองโอ้โหไม่อร่อย
80 ปี
ไหน
ร้านเนี้ยเปิดมา80
เฮ้ย
ปีแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยตรงซีเดโดสแควร์นี่นะครับคุณผู้ชม
แล้วเปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าปิด 4 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมจะมาทานต้องมาก่อนในช่วงเวลานี้นั้นมาก่อนก็ไม่ขายนะมาหลังนี้ก็ไม่ขายด้วยเข้าไปทานด้านในกัน
มัน ไม่ใช่แบบวุ้นกะทิเหรอดูหน้าตาใส่ถ้วยแล้วหรือว่าหนมถ้วยตะไลเหรอ
คล้ายๆข้างในมีที่นั่งคุณผู้ชมครับนั่งรับประทานได้
แล้ว เขา มีหลายรสไหมเขามีหลายรสไหม
มีรสเดียว
ฮะ
ตุ๋นไว้เป็นถ้วยๆแบบนี้ส่วนเราจะทานกับเม็ดบัวทานกับถั่วแดงใส่ไข่แบบร้อนหรือว่าแบบเย็นเดี๋ยวมันเลือกกัน
นั่นหลายอย่างแล้วนะนั่นหลายอย่างแล้วนะ
<laughs> แต่เบื้อง
บอกว่ามีอย่างเดียว งั้นเข้าไปดีกว่าพี่เอ๋
เชิญครับ
โอ้ นี่เดี๋ยวจะไปกิน
มี ขนมปังย่างด้วย
ร้านนมตุ๋นที่นี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทำให้ผู้คนที่นี่เดินทางมาลิ้มรสอย่างไม่ขาดสาย
โอ้ข้างในวุ่นวายมากคุณผู้ชมฮะได้แล้วเดี๋ยวไปเดินทานกันดีกว่า
ไป
ไป
อันนี้เราสั่งแบบอันนี้เราสั่งแบบเดินทานนะ
นี่อุ่นๆเลย ครับ
อ๋อ
ไปคุณผู้ชม
แล้วเอาอะไรทานอ่ะ
วุ่นวายมากเลย
เอ็มปอยเนี่ย อ๋อ
โอ้โหอันนี้ใส่ไข่ครับคุณนิรุตครับ เชิญครับอันนี้แบบเย็นอันนี้แบบร้อนนะครับ
ดึงดึงเนี่ยดูดึงดึง
นี
นี่แหละแล้วก็ไปทำทาร์ตไข่ไง
่ ครับ เอาไปทำทาร์ตไข่
ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนกินเป็นทาร์ตไข่เลย
เหรอ อันนี้แบบเย็นนะครับ
นี่ตุ๋นแบบเย็นนะดูตุ๋นแบบร้อน
ตุ๋นแบบร้อน
มันคือสังขยาชัดๆเลยอ่ะก็บอกนมตุ๋น เขาคือสังขยา
รสชาติอันนี้จะออกหวานหน่อยอันนี้มาลองอันนี้บ้างนะครับอันนี้เย็นๆเป็นรสชาติเหมือนนี่ลองอันนี้ไหมครับเย็นก่อน นี่ คุณผู้ชม
อีกนิดเดียวจะกลายเป็นโยเกิร์ตมันไม่เนียนนะ มันเป็นนมตุ๋นสักๆอ่ะ เหมือนมีฟองอากาศอยู่มันไม่เนียนเหมือนโยเกิร์ตอร่อยทีท่า
อร่อยมาก
ชอบทีท่า ไม่หยุดเลย
คุณผู้ชมดูข้างในเนื้อจะเป็นแบบนี้ฮะ
มันจะตุ๋นยังไงมันเละเลยอ่ะเป็นน้ำอยู่เลยอ่ะ
นะครับ นี่อันนี้จะร้อนก็จะมาอุ่นๆเป็นเนี่ยฮะไล่ออกไปเรียบร้อยนี่อย่างนั้นเลยนะครับ
เนี่ย ก็คือไม่มันไม่ได้เป็นเหนียวเหนียวหรอก
คือรสสัมผัสเป็นโยเกิร์ตเลยคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าเป็นเย็นหน่อยเขาจะขึ้นรูปเป็นเยลลี่หน่อยถ้ายังร้อนอยู่ก็จะประมาณนี้นะฮะ
เนี่ย มัน
มีเป็นนะฮะมีน้ำวุ้นๆหน่อย
ก็เป็นน้ำเละๆอยู่นั่นแหละ
อันนี้จะเหมือนโยเกิร์ตมากแต่ว่ามีอย่างเดียวคือขาดความเปรี้ยวนะฮะเขาเป็นนมมันๆนมขึ้นเป็นวุ้นเรียบร้อยแล้วก็มีใส่ความหวานแต่งความหวานลงไปผ่านมาคุณผู้ชมลองดูนะครับแต่ถ้าเป็นแบบใส่ไข่เนี่ยก็คือเหมือนกับสังขยานั่นแหละ
แปลกดีอร่อยดี สังขยาเลย
นะครับคือใช้นมแทนกะทิบ้านเรานะฮะประมาณนั้น
และคุณจะรู้เลยว่า
ครับ
คุณได้ทานคาวจริงๆ
ถั่วแดงอะไรก็มีท็อปปิ้งนะฮะชอบถั่วแดงก็ทานกับถั่วแดงกันไปแต่นี้เป็น original แบบเย็นแล้วก็
ใช่ ใส่ถั่วแดงเพิ่ม
original แบบร้อนนะครับที่มาลองกันนี่คือ80 ปีของการนึ่งนมขายหรือตุ๋นนมนั่นเองฮะ คุณผู้ชมควรจะลองมารับประทานดูฮะตำนานรุ่นที่2แล้ว
ถ้าไปจีนจะเจอแต่ corn soy ใช่ไหม corn soy
เจอ แต่น้ำนมถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองผสมข้าวโพด
อันนั้นใส่กล่องเขาเรียกว่าขายบ้านเรา
อ่าใช่
คอนซอยแบบนั้นร้านชื่อว่าร้าน
ใช่ครับ หยี่ซน
จีซนคุณผู้ชมครับป้ายเขียวๆแบบนี้เดินมาจากสแควร์ไม่ไกลนักนะฮะเดินมาเจอเลยฮะยี่ซนคุณผู้ชมครับ
ถ้าแปลภาษาไทยว่า
ครับ
ไม่สน
ไม่สน
ดื่มนมแล้วไม่สน
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำตำขนุนหมูกรอบ